POCO F3 ใครใช้รุ่นนี้อยู่บ้างครับนี่แบตเตอรี่บวมบวมเปร่งเลย แบตเตอรี่มีนะ Welcome Service
เอาในบางเอ
Welcome Service
ถูกกัน
จริงเหรอที่เหนือ
บวมแล้วก็แกะง่ายแล้วครับ
นะ
เขาแค่แปะก็เทปไว้เฉยๆ
เอาจริงเหรอที่เนี่ย
สองแล้ว
นะ อันนี้ก็ตีสองไอ้ตีรู้จบแล้ว
แล้วเขาอยู่แถวไปพักอยู่แถวไหน
เขาพักหอค่ะ หอนอกอ่ะ ชั้นที่7อุ้ยยากหนูนะพอขึ้นแล้วหนูไม่ลงหรอกนะหนูซื้ออะไรมากินหมดทุกอย่างเลยหนูไม่ลงนะ วันนี้ขายสังฆทานยังไม่ได้เลยใช้เงินหมดตั้ง3,000เนี่ย
<laughs>
ชื่ออะไร
ก็ขายที่ไง ชื่ออะไร
ระมัดระวังแพรเส้นนี้ด้วยนะดึงพลดพลาดก็
พูดอะไรไม่รู้คนหล่อๆเนี่ย
<laughs>
ใคร
พ่อแม่หน้าตาดีหรือเปล่าทำไมเขาหล่อๆอ่ะ หน้าตาดีดี
พูดแบบนี้เดี๋ยวลดให้เยอะเลย
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องลดเลย
<laughs> นั่งรถเหรอ
เอารักกันดีกว่าไม่ต้องเลย
เอาละ
หล่อด้วยพูดจาดีด้วยแขกเข้าร้าน แขกเข้าร้านทั้งวันในวันนั้นน้องอยู่คนเดียวอุ้ย ยิ้มหยุดเลย เนี่ย เขามาเอาเลยนะลูก
เป็นแบบ ที่โนขายบ้านใครขายแม่ขายหรือว่า
ไม่เป็นไม่พอ เราปลูกนะ มัน เขาเปิดจองจองแล้วก็จะลา เข้าไปดูนะก็จะลา ตอนนี้ก็ลาไปเรื่องไม่พอเลยเราต้องเอา ลาไป
ใช้กาวเดิมก็ได้ครับ ถ้ากาวเดิมไม่เหนียวต้องใช้กดเทปสองหน้า
มีลูกค้า
ยี่ห้อ 3M นะครับผมดีๆนะนี่ก็แน่นหนาถาวรนะ แน่นหนาถาวรถ้าไม่แน่นหนาถาวรเดี๋ยวก็แบตเตอรี่สั่นคลอนได้นะครับผม อาจจะ spark ได้นี่เช็คดูแล้วแน่นปุ๊บเลยกาวเก่าเหนียวมาก
ไม่มีความรู้ด้าน
บวมมากๆก็สายแพก็อาจจะขาดได้นะครับผม อาจจะทำให้ซ็อกเก็ตเสียหายได้
ทำได้ แต่แม่ทำ
รู้สึกบวมๆก็มาเปลี่ยนได้เลย จับดู
เขา
บวมก็มาเปลี่ยนได้ อย่ารอให้บวมมาก
ต้องเรียนเราแต่
เขาก็ไปมีชีวิต
บวมมากก็อาจจะทำให้ชาร์จแบตเตอรี่ไม่เข้าจอเสียหายได้
อย่างนี้นะ คนเดียว
มีแผลเส้นนี้อยู่จุดเสี่ยง
แรงดีนะ ก็ดี ลูก รวยเร็ว จริง ในตลาดอ่ะ มันจะมีร้านสังฆทานร้านแม่สาวลูกเสือเขาหน้าหนูน่ะเหมือนเขาเลยที่นั้น ร้านตรงกลางอ่ะทีนี้แฟนเขาเป็นผู้จัดการนะสนิทกับแม่สนิทกันมากเลยนะแม่สาว ตัวลูกเขา เหมือน เหมือนหน้าลูกไข่หน้าถูกหน้าสวย คุณหมอท่านอายุเยอะเขายังสวยเหมือนเดิมอยู่ เราเขาอยู่กรุงเทพเขาตลาดตอน แต่ที่นี่เขาก็ลูกน้องอยู่สามคน
ขายของแม่ค้า
ใช่ขายอยู่ในตลาดกลางตลาดเลยถ้าเกิดว่าหนูเข้าไปใช่ไหม ธนาคาร
ราคาแค่อันนี้
ธนาคารอะไรที่ติดไป
อ่า
ที่ เออนั่นแหละนั่นแหละซอยนั้นแค่ซอยทางเข้าไปไปถึงแล้วก็เลี้ยว
สีแดง ขาย
โทรมาหาแม่ตลอดพอเราเขา มา บ้านเราก็บอกว่า มาลา คือการว่ามาก๋วยเตี๋ยวอะไร คือว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยนึงก็เป็นลูกแกเลยว่าเพื่อนแก แม่นะเวลารักแก โอเคเพราะเราไม่มีลูก นะ ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย เราคืออะไร แม่มีลูกน้องอยู่นี่คนเดียวเพราะว่าบ้านหนูไม่มีคนเข้าบ้านไม่มีใคร บ้านห้าหลัง ไม่ใครเลย เดินน้องอยู่นี่บอก บ้านอยู่ตรงไหนบ้านหลังไหนบอกไม่ถูกเลย